อ๋อ มาอุดหนุนได้นะครับ
ครับ
รสชาติเดียวกับคุณพ่อเลยครับผมคุณพ่อสอนมาครับ
ครับผม
ครับ
แล้วตรงตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ตรงนี้เรียกตลาดเก่าเยาวราชครับ อยู่ตรงเยาวราชซอย
ครับ
สิบเอ็ด ครับผม
ครับผมก็อยู่ทุกวัน
หยุดทุกวันจันทร์ครับ ขายช่วงเช้าครับเจ็ดโมงถึงช่วงบ่าย
ครับ
ๆ ครับ
ครับผมก็
ครับผม
มาอุดหนุนน้องน้องเจเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับ